ตอนนี้เราอยู่ที่บ่อฮิปโป
โอ้โห โอ้โห
มาต้อยมือออกไปหน่อย
ดูพลังกัด
มาต้อยศึกษาไว้นะมาต้อย
นี่เป็นฉากที่มาตอยกินข้าว
เต็มพอ
นี่ไงทำแต่ละคดีอยู่เหรอ
เออ
เมื่อกี้คุณบอกว่ามาตอยเขาใช้ส้มกินทำไมไม่กินด้วยส้ม
ไม่มาตอยกินอย่างนี้นี่ รอ
อันนี้ก็คืออ้าปากรอคนโยนแม่น จ้าเตะ
ใช่แล้ว
โอ้โห
เตะพักเตะพักดิ
อุ้ย
โอ้โห
มีคนโยนแม่นในปริมาณที่แบบเพียงพอต่อการกินต่อหนึ่งครั้งของมันแล้ว มันก็เลยหุบปาก
โอ้งบ
กินไม่โดนกินไม่โดน
โอ้โหโคตรอ้วนเลยฮะ
เฮ้ยมีเสียงดอมอยู่ด้วยนี่คิด
โคตรอ้วนเลยฮะ โหโหดมาก
มาตอยชอบกินแตงกวา
อิ่มอร่อย
ฮิปโปนี่กินอะไรเป็นอาหารบ้างคะเตะ
มาตอยฮิปโปกินอะไรเป็นอาหารบ้าง
ชอบกินกล้วย
อะไรนะ
กล้วยข้าวโพดและผักแล้วก็หยิบกล้วย
ฮิปโปโปเตมัส
กึ่งไปเถอะไปเถอะ
บ๊ายบายน้องฮิปโปเราจะไปที่อื่นกันต่อนะคะ
มาต่อยติม
เต้ภาคนี้
อะไร ลาก่อนเพราะว่า สวัสดีดิวเอ้ยมาเป็นนี่หว่ามาดิวออกไป ดิวไหน
ดูเวลามันกินดู
สวัสดีดิว ดิวชอบฮิปโปปู
ชอบฮิปโป
ทำไมดิวถึงชอบฮิปโป
เพราะว่าอ้วน
ดิวอ้วนปู
ไม่อ้วน
สวัสดีจิโน่
มาต่อยเลย
สวัสดีจิโน่
สวัสดีเบน
เฮ้ยออกไป
มาต่อยอยู่ไหน
สวัสดีจิโน่
ดูคิดถึงมาต่อยเลย
จิโน่
อะไร
ให้สัมภาษณ์หน่อย
แดกขี้กู
ชอบฮิปโปปู
ไม่ชอบเพราะชอบมัดต่อย
โอ้
ก็มันก็สายพันธุ์เดียวกันไม่ใช่เหรอ
มา
มาต่อยเป็นสายพันธุ์หายาก
มาต่อยเตมัดอีเล
มาต่อยต่อยเตมัดไปไหนแล้ว
ต่อยเตมัดอีเลฟเว่น
สวัสดีเบล โอ้โคตรอ้วน
โคตรอืดเลยฮะ
ไหนตัวไหนอืด
สวัสดีมัดเตย
น่ารักจังอ้วนอืดมาก เฮ้ยมึงดูดิเดี๋ยวกูตั้งระเบิดตามลงไปด้วยมึงดูดิอืด
สวัสดีพี่อู๋ สวัสดีพี่อู๋ ชอบฮิปโปปู
ชอบ
ทำไมถึงชอบฮิปโป
ดูฟันมันดิ
ทำไมพี่อู๋ถึงชอบฮิปโป
เพราะว่ามันฟันเหลือง ถามกูบ้างดิ
เพราะว่า
อย่าเสือกดิขอ
เพราะว่ามันอ้วนอืดหืนมัน
เบลชอบฮิปโปปู นุ้ยน่ารักจังเลย
เอาไปเลี้ยงไหม
เราก็พบฮิปโปอีกตัวนะครับ ตอนนี้กำลังดูเพื่อนของเขาอย่างสนุกสนานทำไมมันซูมไม่ได้วะน้ำตาจะไหลเนี่ย
ซูมตีวะ
วิดีโอซูมไม่
ซูมไม่ได้
ดูระยะใกล้ระยะใกล้
นี่มันมะตอย
ถ้ากูเด็ดผักอันนี้ลงไปมันจะแดก
สวัสดีมะตอย
มาตอยกับพลอยมาตอยพลอยดวงบอกขอกินหน่อย
อันนี้มะตอยอันนี้พลอยดวง
แป๊บนึงแป๊บนึงตัวกูอยาก ไหนพลอยดวงไหน
สวัสดีมะตอยกับพลอยดวง
เฮ้ยนั่นพลอยดวงไอ้สัตว์
ไหนพลอยดวงโอ้พลอยดวงกินอย่างเดียวไม่สนใจใคร
ที่ไหนมีอาหารที่นั่นมีอีดวง
อีดวงอีอ้วน
แม่งอ้วนชิบหายเอาหวัดดีอีดวง
<laughs>
จบเลย
เอาเลย
กี่นาทีแล้วเนี่ย
3 นาทีถ่ายให้หน่อยดิ
เฮ้ยเอา
สวัสดีครับ ผมเบนรับช่วงต่อกล้องนะครับ เราจะมาไปเที่ยวกันต่อนะครับ ก่อนอื่นเลยเราไปหา
เราจะไปตามหาฮิปโป
เราจะไปตามหา
ฮิปโปบก
ฮิปโปบกนะครับ
เป็นสายพันธุ์เดียวที่มีในประเทศไทย
ไปกันเลยครับฮิปโปบกครับ
ฮิปโปบกโอ้
เดินระวังนะครับเพราะว่า
ขอทางหน่อยครับ เราจะไปตามหาฮิปโปบกครับ
ขณะนี้เราก็เข้าใกล้รังของฮิปโปบกมากแล้วเห็นไหมครับ เห็นมันหรือยัง นี่คือฮิปโปบกสายพันธุ์เดียวที่มีในประเทศไทย
เรามาแล้วครับฮิปโปบกครับ
ฮิปโป import จากสหรัฐแอฟริกาใต้ครับ
หมดมุกแล้วอ่ะ
ว่าเสียดายจัง